นี่ครับ ฝนตกหนัก นี่ มาดู ทำงานได้หนึ่งตัว ระหว่างที่มีฝนตก ได้กี่วัตต์ 42 วัตต์ ดูตัวนี้สิ มีเท่าไหร่ ได้ โอ้โห ได้เท่าไหร่เนี่ย มืดตึ๊ดตือ 1.3 1.3 แอมป์ มันเป็นจอมืดๆนะ นี่เห็นละ มันต้องแตะโทรศัพท์หน่อย 1.3 แอมป์ นี่ก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณนี้ ระหว่างฝนตกนะ ใช้ได้หนึ่งตัว ส่วนพวกนี้วัตต์น้อยอยู่แล้ว ไม่เป็นไร ฝนตกก็ยังใช้ได้ปกติ เพราะว่าตัวเขาวัตต์น้อย มันมีแค่พวก 7 วัตต์ 8 วัตต์อะไรพวกเนี้ย มันก็เลยใช้แสงสว่างได้ปกติ